สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเรามาที่ภูผาแดงแล้วนะครับ แล้วก็หาที่จอดรถ ไปดูนะครับมอเตอร์ไซค์เราจอดตรงนี้ ดีเราไม่ขับขึ้นไปเลยนะครับ อย่างนั้นก็เดี๋ยวเราออกเดินทางได้เลย ที่นี่คือ ภูผาแดง หลังอานม้านะครับผาชูธง นะครับอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย ไปดูกัน ตอนนี้เราเริ่มเดินนะครับก็คือเวลาบ่ายสามตรง นะครับ ก็ เริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินสวนลองมาแล้ว โอ้มาคนเดียวเลย
คนเดียวเลยค่ะ
เก่งมาก วิธีการเดินป่าที่นี่นะครับวิธีสังเกตนะฮะ คือมันจะเป็นทางเลยนะครับ เพราะไหน แต่ถ้า มันมีทางแยกนะครับ เราสังเกตจะมีไม้ กั้นไว้อย่างนี้นะครับ ถ้ามีแบบนี้คืออย่าข้ามไป มันจะทำให้คุณเหนื่อยกว่าเดิม ไปทำทางเขา ไปต่อ ทางขึ้นค่อนข้างชันนะครับประมาณสี่สิบห้าองศาถึงเกือบห้าสิบองศา สำหรับใครจะมาก็เตรียมตัว เตรียมวางร่างกาย น้ำให้ดีขนม ขบเคี้ยวของกิน เพื่อเพิ่มพลังงานครับ ว่าเราไปต่อ ตอนนี้เราเดินมาได้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ เริ่มมองเห็นวิวแล้วก็ นะครับภูหลวงนะครับ ตรงนู้นนะเดี๋ยวให้ดู หมู่บ้านข้างล่างนะครับ แล้วก็ภูหลวง ไปต่อ หลังจากขึ้นเนินมานิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิว แล้วก็ ถ้าดูจากข้างหน้าคือ ข้างหน้าจะเป็นขึ้นเนินขึ้นไปต่อ โอ้ เดี๋ยวมารับลมก่อน ชมวิวก่อนนะ เป็นไงครับความอลังการของภูหอ สักวันหนึ่งเราจะขึ้นไปพิชิตณยอดภูหอ แต่ตอนนี้เรา หลังอานม้าไม่ได้ก่อน เสียเหงื่อค่อนข้างเยอะ ดูนะครับวิว โคตรโอเวอร์วิว ครับสวยงาม ช่วงนี้นะครับจะ ก็ค่อนข้างจะเดินง่าย ไปบนสันหลัง นะครับริมหน้าผา มองตรงนู้นนะ ตรงยอดตรงนู้นนะครับเราจะเห็นคน ครับยืนอยู่ จุดหมายเราน่าจะอยู่ตรงนู้น เห็นนะ เห็นคนอยู่ตรงนั้นไหมครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้น้องๆทีมงาน ที่อยู่แถวนี้ เมื่อกี้นะครับ เป๊กก็แล้วหนึ่งเป๊กนะครับ มีแห้งเงาขึ้นรถ ไทยชุมแพมาเจอกับไทยภูหลวง อันนี้เอา เหล้าขาวน้อยมา เอาขวดแก้วเลย มาแบบมาเปิดให้เห็นเลยปุ๊บ คนเดียวดิ เออ
คนเดียวพออยู่
ขวดใหญ่ก็โอ้ จังเลย ผู้เดียวนะ จุดหมายปลายทางเราจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ไปไปตามให้ทันเขากลุ่มเมื่อกี้ <coughs> ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ ลมเริ่มแรงนะฮะ คืนนี้รู้เลยว่าการนอนดิ บันเทิงแน่นอนคืนนี้ นะครับ ดูครับขึ้นเนินชัน ดู เราจะขึ้นไปถึงยอดเขาหรือเปล่า ไปต่อ เออ นะครับ ภูหอนะ ทางขึ้นมา อันนี้อยู่ ติดริมหน้าผา บอกไว้เลยว่า คนที่จะมาฮะถ้ากลัวความสูงนะครับ ให้เอาไว้ก่อน นะครับแล้วก็ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง ให้ดูตัวอย่าง <laughs> ไปครับ อยู่ติดหน้าผา เดี๋ยวไปเลียงผาก่อน พวกหินพวกนี้ฮะเราไว้ใจไม่ได้ มีค่อนข้างมีความแข็งแกร่ง ไป เข้าไปแล้วแล้วก็ไปต่อ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งอยู่ริมหน้าผา อย่าประมาท โอ้ โอ้เหนื่อยได้การเลย โอ้ข้างล่างน่าจะรู้สึกดูปลอดภัยกว่าแน่ เฮ้อ เอามา โอ้ถอดรองเท้าใส่เลยป่ะเนี่ย ไม่เจ็บเท้าอ่ะ
น้องใส่ไม่ได้รองเท้าน้องไม่พอ
ว่าจะไปข้างบนเลยโอ้ อันตราย
ไม่ไกลพี่ข้างบนสวยมาก
จ้า
ไม่ต้องบอกพี่พี่คือสิบรอบแล้ววันนี้
เปล่าเนี่ยมองไปเห็นคนอยู่ <laughs> ไป
เนี่ยแล้ว
เอา ลงได้ง่ายนิดเดียวดอกง่ายง่าย ไปต่อไอ้เสือ เกือบหาเรื่องแล้วเมื่อกี้ อยากขึ้นข้างบน อย่าประมาท นู่นนะ ไปต่อ ถึงตรงนี้นะครับน่าจะถึง ก็จะถึงตรงสันใบมีดนะฮะ เพราะเราสามารถมองเห็น ภูเขา นะครับสองฝั่ง นะครับ ถ้าขึ้นไปอีกนิดนึง ก็จะถึงยอด สันใบมีดนะฮะคาดการณ์นะ ไปดูกัน โอ้ แล้วเราก็มา ถึงป้าย หลังอานม้าผาชูธง สันโคมีดเลี้ยวขวานะฮะ หินบัลลังก์ ป่า ป่าสนผาสีเสียด อยู่ซ้าย นะครับ เขาใช้เวลานะครับ หนึ่งชั่วโมงสิบนาที รวมพักรวม ขี้โม้ เดี๋ยววันนี้เราไป หลังอานม้า ผาชูธงนะครับ อ่า มีสมาชิก น้องๆกำลังกลับนะครับ โอ้ย ลงจากยอดนู้นมา ให้ดู ดูหอ สวยงาม ไปต่อ อ้าวต้นขามป้อม ไปต่อนะครับพี่น้อง อันนี้นะครับก็ ขวานะครับภูหลวงนะฮะ ซ้ายก็ฝั่งหนองหินนะครับอันนี้ก็ ซ้ายผาขวาก็หน้าผา ครับแต่ตรงนี้สวยมาก โอ้โห วิวแจ่มโคตรๆ เดี๋ยวถ่ายรูปสักหน่อย เดี๋ยวให้ดูวิวแบบสามร้อยหกสิบองศา ครับ นี่นะครับพี่น้อง หน้าผา หน้าผา ครับ ส่วนเราหน้าหมา เออ โอ้ ตอนนี้ โอ้โห อ๋อ โอ้ ตรงธงตรงนู้นมันแคมป์ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ พี่มาแคมป์เหรอคะ
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่ไง พี่มานอนหรือเปล่าครับ พี่มากี่คนคะ พี่ มานี่ คุณอาจารย์กับพวกหนูพวกหนูมากางเต็นท์
ผมเอาเปมา อ๋อ เราเลือกจุดจุดอันนี้เกินไปหรือเปล่า เล่นไม่เป็นไง ไฟนะมี งั้นเดี๋ยวขอไปดูตรงนู้นก่อนแล้วกันเนาะ อ่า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  ตรงนี้ไปนู่นเลยเนี่ย ขนาดมาตรฐานนี่แหละครับ โอ้โอ้โอ้ ครับเปเปมุ้งนี่แหละมีทับด้วย ได้ เราต้องหามุมเฉยๆ
หามุมอ่ะเพราะว่าผมอ่ะ
โอ้ แจ่มเลย อ่ะเดี๋ยวปิดวิดีโอก่อน ตอนนี้นะครับเราเดินอยู่ริมหน้าผานี่คือ ป่า หญ้านะครับ เรียกหญ้าเลยนะหญ้าพริก นะครับ โล่งๆไปเลยนะครับ เสียงลมนะครับที่นี่มันจะเหมือน เหมือนมีคนผิวปากฮะ นี่นะครับตรงที่เราเห็นนะฮะนี่คือเราผู้ เราคือผู้พิชิตหลังอานม้าผาชูธงภูผาแดงนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็น ภู ภูหอนะ พูดไม่ออก ดูครับ ให้ดู สามร้อยหกสิบองศา แบบฟุดๆไปเลย ครับ ว้าว พระเจ้า เมื่อกี้นะครับน้องเขามาจากขอนแก่นนะครับเขาจัดทัวร์ด้วย ชวนนอนแคมปิ้งด้วย เราก็ของกินมาซะเลย แม่ ชิดหน้าผาเกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ ตรงนู้นนะครับคือจุดหมายที่เราจะไปต่อครับผาชูธง อยู่ตรงยอดปลายตรงนู้นนะฮะ แต่เรา ให้ดู จิตใจ ให้ดี ตอนนี้เราลงจากเนินเมื่อกี้มานะฮะ ระดับความเสียวนี่ ถือว่า สุดๆเหมือนกัน ครับ ทางลงไป อาจจะอันตรายนิดนิดนิดนะครับไม่นิดนะฮะเยอะ นี่ครับอันนี้สันใบมีด บอกเลยว่าก็ เดี๋ยวเสียวซ่านกันเลยเร็ว เราน่าจะไปพรุ่งนี้ดีหรือจะไปวันนี้ดี ตัดสินใจยังไงดี นะครับ เหลือคนเดียว ไป พอดีมีน้องๆเป็นเพื่อนนะครับเราตัดสินใจใหม่เราจะไป นะครับเป็นสันคมมีดแล้วก็ธงตรงนู้น แต่น้องเขาไปอย่างรวดเร็วเหลือเกิน ส่วนเราน้ำหนักเยอะเราต้อง ค่อยๆไป มันคือชีวิต ความเสียวซีด มันต้องลงซ้ายวะนะ โอ้ โอ้โห พี่น้อง เรามาครั้งแรกเราก็จะเป็น นิดหน่อย ไปตรงสันคมมีดนะฮะ มันไปได้ทีนี้ แค่ลมพัดก็จะปลิวแล้วเนี่ย โอ้ เอาจะลงทางไหนเนาะนี่ เอา โอ้หินหิน เอา น้องก็ไปได้เราก็ไปได้เว้ย แต่เราไปคนละแบบเฉย พระเจ้า ลงมาได้ไงวะเนี่ย ขาขึ้นเหรอครับพี่น้อง ทำไง โอ้โห ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่าหินมันเป็นหินที่ มันผุกร่อน ไปแล้วสอง โอ้ โอ้ ผ่านเข้ามาจริงๆ <laughs> เจอเข้าไป ขาสั่นเหมือนกัน โอ้ นี่เรากำลังลงมา โอ้ อู้ บอกเลยครับสุดๆสุดครั้งหนึ่งในชีวิต ไม่มี อะไร safety เลย เอาไปถึงไหนแล้ว ต้องกลับไปดู ให้ดูครับ ขึ้นไปแล้ว สันไม่มีด โอ้โห ไปทีเรา เดี๋ยวนะเอาใหม่ ดูพี่น้อง ยอดเนินที่เราลงมา มัน มันสุดๆ มัน มันสุดเกิน ไปมาแล้วต้องไปต่อ เดี๋ยว ขอพักก่อนนะ มันโหดเกินสำหรับเราเรายังไม่ชิน เดี๋ยวพักสักครู่ โอ้โห วัดใจสุดๆ โอ้ โอ้ขาสั่นเลย โอ้ตายตายตาย โอ้ ผิดคิดผิดแล้วมาเนี่ย ขากลับยังไงเนี่ย เออ นะครับธงชาติ มาถ่ายพี่รูปหน่อย
ครับผม ขึ้นมา เขาเขาเรียกเขาเรียกว่าจะนั่ง ที่ว่าเขาพาขึ้นไป
อ่า
ขึ้นเก้ากิโล
อ่า
ขาวเขาบอก ไปถึงตรงพัก
อ๋อ
ใช่ไหม
ผู้เรือเขาจะขับรถขึ้นไปกลางเต็นท์เลยเหรอ
อ่าตรงมันจะมีทางให้ขึ้นตรงเดินตรงไอ้ตรงจุดกลางเต็นท์นะ
อ่า
จะมีทางแถวร้านข้าวมันจะมีทางให้เดินขึ้น
อ๋อ
เดินไปอีกประมาณมันเดินอ้อมเขาอะ
อ่า อ่า ขอทำใจกัน
หัวไม่อันตรายเท่านี้
ขอชัวร์ๆนะครับ พี่น้อง <laughs> ฮัลโหล โอ้โห วิดีโอนี้นะครับยาวๆบอกเลยว่า โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้โอ้ ทางอบตต้องมาทำบันไดให้แล้วเนี่ย ทำราวจับให้แล้วเนี่ย โอ้ สองคนไปถึงนู่นละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้นี่เพราะว่า ถ้าเสียบกับ power bank เราของพี่มันไม่ขึ้นชาร์จเฉยๆเพราะมันเป็นน้ำสายมันใช้ได้กระแสแค่เดียว มันต้องใช้กระแส fast charge มันเลยชาร์จไม่ได้ สายที่ว่าที่อย่างเงี้ยของเส้นสบาย
เนี่ยซื้อถุงเอ้ยมีถุงมือไม่ใส่เรา
อืม ซื้อมาตั้งใจเอามาเป็น prop ไง
ป๊อปไหมล่ะ ป๊อปไหมล่ะมาค่ะไม่เหนื่อยหรอกเว้ย ร้อนเลยไม่เหนื่อยหรอกลงมาเลย ทางนั้น หนูว่าน้อยหายมาหรือเปล่า หรือว่าหนูมาทางนี้ปะ
จำบ่ได้เด้อ
เพลงหอม
เมื่อคืนคนนอนเยอะไหมครับ
ประมาณเก้าคน
เก้าคนใช่ไหม น่าจะสนุก
ที่ที่เขาห้าม อันตรายเนี่ยมันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ
ตรงนี้น่าจะอันตรายสุดแล้วครับ จริงๆเขาควรตกหมุดแล้วโรยเชือกเลย
ว่า แล้วฝนตกนี่ไม่ต้องขึ้นกันเลย ก่อนก่อนก้อนหินอยู่แถวนี้